อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน
จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่าง
เราจะเดินร่วมทาง ไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
อยู่แห่งไหนเธอจะมีฉันผูกพัน จะไม่ลืมกัน จะไม่ลืมไม่ลืมหากเดือนจะจางจะไม่มีทางให้เธอได้ไกลห่างเราจะเดินร่วมทางเราจะเดินร่วมทางไปสู่ฝันด้วยกันตลอดไป
คำว่าเพื่อนนั้นมีความหมาย ไม่ยิ่งใหญ่ แต่จริงใจให้เธอ เก็บรักษามันไว้ให้นานเพื่อสักวันกลับมาพบเจอ ขอให้เธอโชคดีเพื่อนเอ๋ย
เธอจะยังมีฉันอยู่ อยู่ข้างกันเธอจะมีฉันอยู่ อยู่ด้วยกันเธอจะมีฉันเราจะมีกันไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน ไม่ว่าทุกข์จะสุขจะอยู่ช่วยกันฟันฝ่าจะเจอช่วงเวลาที่ไม่ค่อยดีเท่าไรกอดคอกันไว้ จะไม่มีใครทิ้งใคร
มอสครับ
รู้สึกประทับใจพี่ปหกคนไหนคะ
พี่มิ้นครับ
แล้วประทับใจตรงไหนคะ
ชอบช่วยเหลือน้องครับมีอะไรก็แบ่งน้องครับ
แล้วอยากอวยพรว่ายังไงคะ
ขอให้
ต่อไป
ให้มีสุขภาพร่างกาย แข็งแรงครับไม่โดนบูลลี่ครับไม่โดนแกล้ง
เอ่อชื่ออะไรคะ ฮะ คอปเตอร์ รู้สึกประทับใจพี่ปหกคนไหนคะ แล้วประทับใจตรงไหนคะ
เขาชอบเป็นเขาเขาชอบเป็นเหมือนเรื่องเกมเลี้ยงหนมแล้วก็
แล้วอยากอวยพรว่ายังไงคะ
ขอให้ไม่มีใครพยายามให้ใครเก่งแล้วก็ใช้ดี
เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อชมพู่ค่ะ
ประทับประทับใจพี่ปหกคนไหนคะ ประทับใจเพราะอะไรคะ
พี่เขาเป็นคนนิสัยดีค่ะชอบช่วยเหลือน้อง
อ่ะแล้วอยากอวยพรให้เขายังไงคะ
ขอให้พี่เขามีความสุขมากๆ อย่าเป็นไข้ค่ะขอให้ เอ่อเป็นพี่เอ้ยเป็นน้องที่ดีต่อโรงเรียนอื่นค่ะ
เอ่อชื่ออะไรคะ
ชื่อแป้งค่ะ
ประทับใจพี่ปหกคนไหนคะ
พี่น้ำเพชรค่ะ
เอ่อพี่น้ำเพชรประทับใจตรงไหนคะ
เป็นคนดีเป็นคนช่วยเหลือของคนอื่นค่ะ
และอยากอวยพรให้พี่เขายังไงคะ
ขอให้เป็นคนดีตลอดไปค่ะ ขอให้ช่วยเหลือคนอื่นด้วยค่ะ เป็นรุ่นน้องของพวกพี่เขาดีค่ะ
ชื่ออะไรคะชื่อขวัญค่ะ
รู้สึกประทับใจกับพี่ปหกคนไหนมากที่สุด
พี่หวังค่ะ
เพราะอะไรครับ
เขาเป็นคนชอบช่วยเหลือแล้วก็มีความรับผิดชอบสูงค่ะ แล้วก็เป็นคนที่ แม้จะไม่ดีมากแต่ว่าก็เป็นคนซื่อสัตย์ต่อครูค่ะ
อยากอวยพรเขาไปยังไงครับ
ขอให้พี่เขาเป็นเด็กที่ดีไม่ทำให้เดือดให้คนอื่นเดือดร้อนค่ะและขอให้เขามีความสุขกับโรงเรียนใหม่ค่ะ น้องแพลวชอบพี่ปหกคนไหนเหรอคะ ทำไมถึงชอบพี่หญิงคะ
พี่หญิงสวยค่ะ
พี่หญิงสวยแล้วอยากอวยพรว่ายังไงคะ
ขอให้พี่หญิงมีความสุขค่ะ
น้องพลอยคะน้องพลอยชอบพี่ปหกคนไหนคะ
พี่น้ำเพชรค่ะ
ทำไมถึงชอบพี่น้ำเพชรคะ
พี่น้ำเพชรเคยช่วยหนูค่ะ แล้วก็ตอนอยู่บ้านพี่น้ำเพชรเคยเล่นกับหนูแล้วก็เคยสอนการบ้าน
อ๋อแล้วอยากอวยพรว่ายังไงคะ
ขอให้พี่น้ำเพชรไปเรียนที่อื่นแล้วก็ตั้งใจเรียนแล้วก็ ให้มีค่ะมีความสุขค่ะ
อะไรให้กับเขาครับ
เออขอให้พี่ สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ
มีแค่นี้ใช่ไหมครับ
ครับ พี่เป็นยังไงคะ เออ นิสัยดีครับ จะอวยพรให้พี่มิกยังไงครับ ขอให้มิกเรียนเก่งๆครับ ใครครับ
พี่น้ำเพชรค่ะ
เพราะอะไร
เพราะเขาใจดีแล้วก็น่ารักค่ะ
ชอบผู้หญิงคนไหนบ้าง
พี่ครับ
เพราะอะไร
เด็กเก่ง
แล้วอยากอวยพรเขาว่าอะไร
ให้พี่มิกร่างกายแข็งแรง
พี่พันธ์ค่ะ
พี่พันเป็นยังไงคะ
ใจดีมีมารยาทแล้วก็คุยกันเรื่องรถถูกคอค่ะ
แล้วจะอวยพรให้พี่พี่พันยังไงคะ
ขอให้พี่พันธ์มีความสุขในโรงเรียนใหม่นะคะ มีคนรักด้วย ชอบพี่พันธ์ แล้วอยากอวยพรเขาว่าอะไรคะ
ขอให้พี่หม่อมสุขภาพแข็งแรงขอให้พี่หม่อม ไปโรงเรียนใหม่ให้มีความสุขครับ
อันนี้มากกว่าแน่นอน
ประทับใจใครนะ
พี่หม่ำ
พี่หม่ำทำไม
พี่หม่ำใจดี
อืมดียังไง
หล่อ
เหรอ
มาปห้า
ขอให้พี่พี่ปทุกคน
โชคดี
และมีความสุข
ที่โรงเรียนใหม่นะคะ
และอย่าลืมกลับมาหาน้องๆบ้างนะคะ บ๊ายบาย รักรักนะ
คุณครูจางคะคุณครูจางชอบพี่ปหกคนไหนคะ
ชอบทุกคนค่ะ ชอบทุกคนเลย ทุกคนเป็นเด็กดีค่ะ น่ารักแล้วก็ น่ารักในแบบของตัวเองนะคะ มีน้ำใจช่วยเหลือ ก็จะจบแล้วจะย้ายไปอยู่ที่อื่นก็ขอให้หนูเป็นเด็กดีอ่าน่ารักนะคะ แล้วก็ ขอให้เรียนหนังสือเก่งๆนะคะ แล้วก็ถ้ามีเวลาก็กลับมาหากันบ้างเนาะ
ครูจอยครับชอบพี่ปหกคนไหน
โอ้โหเพราะของพวกนี้นะคะ ก็เป็นรุ่นแบบว่า ที่แบบบอกง่ายค่ะไม่ดื้อไม่ซนนะคะ ก็มีความประทับใจหลายๆอย่างก็ช่วยครูทำงานทุกอย่าง นะคะ
อวยพรหน่อยให้อวยพรหน่อย
อวยพรพี่ปหกได้เลยอ๋อ ครูก็ขอที่อยากอวยพรให้พี่ปหกรุ่นนี้นะคะ จบออกไปแล้ว ก็ขอให้แบบไปสู่แบบโลกกว้างแบบว่ายังไงล่ะ ไปเจอแบบว่าครูที่ดีๆ เพื่อนที่ดีๆนะคะไปเจอสังคมสิ่งแวดล้อมที่ดีๆนะคะ แล้วก็ ที่แห่งนี้นะคะ ก็ต้อนรับ ทุกๆคนนะคะคำว่าบ้านของสังกาก็ยังต้อนรับทุกๆคนอยู่เสมอนะคะผ่านไปผ่านมาก็แวะมาหาครูทุกๆท่านได้นะคะ
สวัสดีค่ะครูนะค่ะ คุณครูนะชอบพี่ป .หก คนไหนเหรอคะ
ชอบทุกคนนะคะ
แต่แล้วอยากจะอวยพรให้พี่ป .หก ยังไงเหรอคะ
อ่าก่อนอื่นก็ต้องต้องขอบคุณก่อนนะขอบคุณที่พี่ป .หก เนี่ยเขามีน้ำใจกับคุณครูกับคุณครูทุกท่านแล้วก็มีน้ำใจกับเอ่อเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกคนนะคะขอบคุณแล้วก็เอ่อ ลำดับต่อไปก็คืออยากให้พี่ป .หก เนี่ยมีสติในการใช้ชีวิตให้มากขึ้นเพราะบางครั้งอ่ะบางคนยังติดกับการที่ทำตามเพื่อนอยากให้พี่หลายๆคนมีสติในการคิดแล้วก็ที่สำคัญคืออย่าลืมกันนะคะเพราะว่าที่นี่คือความทรงจำตั้งแต่เด็กๆจนมาถึงจุดสุดสิ้นสุดของการเรียนป .หก มันเป็นความทรงจำเล็กๆที่เรามีด้วยกันแต่ว่าครูเชื่อว่ามันจะเป็นความทรงจำที่ติดตราตรึงใจนักเรียนป .หก แน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูจะมาสัมภาษณ์คุณครูแต้วนะคะ ว่าประทับใจพี่ป .หก คนไหนคุณครูแต้วคะคุณครูแต้วชอบพี่ป .หก คนไหนคะ
โอ้พูดอย่างนี้ก็ลำบากในการตัดสินใจเลยนะคะ เพราะว่าป .หก เขาเหมือนเอ่อ Power Ranger ที่มีสีไม่เหมือนกันนะคะบางคนก็เป็นสีชมพูบางคนก็เป็นสีเขียว ทีนี้โลกนี้มันจะสวยได้มันก็ต้องมีครบทุกสีนะคะ ก็เลยคิดว่าชอบทุกคนทุกคนที่อยู่ในชั้นป .หก เพราะว่าทุกคนมีลักษณะบุคลิกที่แตกต่างกัน มีน้ำใจในลักษณะที่ต่างกันนะคะ
แล้วคุณแต้วจะอวยพรพี่ป .หก ยังไง
อวยพรที่ป .หก เหรอคะเอาแบบรวมๆหรือว่าทีละคนดี
เอาทีละคนแล้วแต่คุณครูแต้ว
เอาแล้วแต่เอาอยากจะฟังทีละคนใช่ไหมคะก็ ถ้าเกิดว่า เอาเป็นพี่มิกก่อนแล้วกันเนาะ พี่มิกเนี่ยนะคะก็จะเปรียบเสมือนสีเขียวนะคะที่เป็นความร่มเย็นให้กับห้องป .หก เพราะว่ามิกเป็นคนใจเย็นนะคะแล้วก็ เป็นคนพูดน้อยแต่ยิ้มเยอะนะคะแล้วก็เป็นที่พึ่งพาของทุกคนเนาะโลกเราก็จะมีพืชที่เป็นสีเขียวให้ออกซิเจนมิกก็เป็นแบบนั้นครูก็ขออวยพรให้ มิกนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงแล้วก็ไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่หลงผิดนะคะใจเข้มแข็งจิตใจเข้มแข็งแม้ว่าจะไปเจอคนภายนอกที่จะเหลวเป๋วหรือว่าจะทิ่มแทงอะไรก็ตามที่จะส่งสิ่งที่ไม่ดีมาให้มิกขอให้มิกปฏิเสธได้ทันท่วงทีแล้วก็อยู่รอดปลอดภัยนะคะในทุกๆสถานการณ์นะคะแล้วก็ขอขอให้สมหวังกับสิ่งที่มิกตั้งใจจะทำทุกอย่างเลยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะก็จะเป็น พันธุ์แล้วกันเนาะนะคะของพันธุ์เนี่ยก็จะต้องเป็น สี สีอะไรลองเดาดิ อ่าถูกต้องค่ะเนี่ยเหมือนดอกไม้ข้างหลังเลยนะคะ สีชมพูนะคะ คือพันเนี่ยเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เป็นคนพูดน้อยนะคะ อาจจะมีความเป็นวัยรุ่นแล้วช่วงนี้ แต่ว่า แต่ว่าบางครั้งประทับใจ ประทับใจมากๆนะคะ ประทับใจพันมากๆ คือมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ เวลาที่เราดุไปหรือว่าบางทีเราขอความเห็นใจจากนักเรียนว่าเอ้ยห้องมันเริ่มเปื้อนแล้วนะ เริ่มอะไรอย่างเงี้ย เชื่อไหม โต๊ะครูแต้วเนี่ยครูแต้วเป็นคนที่รก คือเป็นคนที่ทำงานเยอะแล้วก็เก็บของไม่เป็นระเบียบ พันจัดโต๊ะให้ครูแต้วอะแทบทุกวันเลยอะจัดโต๊ะให้แบบ กรรไกรอยู่ตรงกรรไกรแฟ้มอยู่ตรงแฟ้มกระดาษอยู่ตรงกระดาษ จนครูแต้วแบบ อึ้งในความสามารถอะว่าเฮ้ยครูแต้วยังจัดงงๆไม่รู้จะจัดโต๊ะตัวเองยังไงแต่พันจัดให้ครูแต้วอะแทบจะทุกวันเลยอะสายฟงสายไฟคือพันทำให้หมดทุกอย่างอะจนครูแต้วคิดว่า ไม่ต้องทำให้ขนาดนี้ก็ได้นะคะ แต่พอพอรู้สึกรักมากนะคะ รู้สึกรัก แล้วก็รู้สึกแบบอยากให้เขาแบบเติบโตอะอยากให้เขาไปต่อในทางที่ดีนะคะครูไม่รู้หรอกว่าเขาเขาไม่ค่อยพูดความรู้สึกกับครูนะเพราะว่าเขาอาจจะเกรงใจหรืออะไร แต่ว่า บางครั้งครูแต้วอึ้งกับการกระทำของพันธุ์คือพันธุ์อยู่นิ่งๆอะแต่ทำให้แบบ ทำให้แบบเราเราตื่นมาแล้วเรากำลังเครียดๆแล้วมีหลายเรื่องแต่พอเรามาเห็นโต๊ะที่นักเรียนจัดให้อะเรารู้สึกว่า เฮ้ยมันมีคนที่รักเราจริงๆอยู่นะอืมนะคะพันธุ์ก็เป็นสีชมพูสำหรับครูแต้วแล้วขออวยพรให้พันธุ์ประสบความสำเร็จยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะแล้วก็ดูแลตัวเองให้ดีเพราะว่าเริ่มสวยแล้วก็จะมีแมลงมาตอมก็ต้องก็ต้องปกป้องตัวเองดีๆนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นเมื่อกี้มิกเนาะสีเขียวแล้วก็พันธุ์สีชมพูต่อไปจะเป็นหม่ำนะคะหม่ำเนี่ย เขาเปรียบเสมือนสีน้ำเงิน เพราะว่าเข้มแข็ง แล้วก็มีพลังแต่ข้างในอาจจะเป็นสีฟ้าอ่อน <laughs> เพราะว่าเป็นคนจิตใจอ่อนโยนนะคะทีนี้ ตอนหม่ำมาแรกๆอ่ะก็เคยบอกหม่ำไปบ้างแล้วนะคะว่าครูเนี่ยไม่ค่อยชอบหม่ำเลยเพราะว่าหม่ำเป็นคนที่เรียกร้องความสนใจจะเรียกครูตลอดทั้งคาบเลยนะคะแต่พอวันหนึ่งที่หม่ำรู้สึกว่าเฮ้ย เออครูเขาไม่ได้ แบบว่าคือเหมือนหม่ำปรับตัวนะคะหม่ำปรับตัวแล้วก็จากการที่หม่ำทำดีนะเมื่อก่อนทำดีเพื่อเพื่อแบบให้ครูชื่นชม แต่ปัจจุบันเนี้ยเหมือนเขาทำออกมาจากใจ เขาก็ไม่ใช่คนที่เรียบร้อยมากนะคะเป็นคนที่เอ่อมีพัฒนาการได้การอ่านช้าแต่ว่าทุกครั้งที่ครูสั่งงานหรืออะไรไปอ่ะหม่ำจะพยายามจำทั้งที่เชื่อไหมว่าข้อสอบอ่ะ เขาอ่านไม่ได้นะแต่พออ่านให้เขาฟังแล้วเขาสามารถตอบคำตอบที่ถูกต้องได้ครูอึ้งในความสามารถตรงนี้แล้วแข่งกีฬาทุกอย่างเข้มแข็งและอีกอันนึงคือเป็นคนที่อารมณ์ขันนะคะเป็นคนเดียวที่สั่งครูแต้วว่าให้ถอดรองเท้าก่อนเข้าห้อง นะคะครูแต้วก็ดีใจเนาะที่ที่ที่ว่าเออ เขาทำให้นะคะเขาทำให้เขาช่วยกันจัดห้องนะแล้วก็ สุดท้ายคือเหมือน ห้องป หกอ่ะ กฎเราออกร่วมกันระเบียบเราก็ทำด้วยกันคือนักเรียนทำตามนี้ครูแต้วก็ต้องทำตามหน้าที่ของครูแต้วเหมือนกันเพราะถ้าครูแต้วไม่ทำเนี่ยหม่อมจะเอาละครูแต้วครับถอดรองเท้าเลยครับ อ่าครูแต้วครับอันนี้หรือยังครับอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เขาจะมีความเป็นห่วงตลอดเวลานะคะเขาเข้มแข็งในในด้านร่างกายแล้วก็จริงๆแล้ว เอ่อเหมือนเป็นบุคลิกที่ หรือไม่นะถ้าไม่ใช่สีน้ำเงินก็อาจจะเป็นสีส้มเนาะที่สดใสนะคะก็สองสีแล้วกันของหม่ำนะนะคะเขาสดใสเหมือนพระอาทิตย์เลยนะคะเขาจะเป็นคนคอยสร้างมุกแป๊กๆให้ขำนะคะเจอหน้าเนี่ยเอาและเล่นมุกนะคะก็ขออวยพรนะคะให้หม่ำเนี่ย ประสบความสำเร็จในด้านที่หม่ำถนัดไม่ว่าจะถึงแม้ว่าจะไม่ใช่ด้านวิชาการแต่ด้านกีฬาหม่ำอาจจะเป็นคนที่เป็นนักกีฬาก็ได้นะระดับชาติหรือหม่ำอาจจะเป็นเอ่ออะไรอะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะที่ที่ทำให้ประเทศนี้เจริญขึ้นนะคะก็คิดว่าหม่ำอะเก่งเก่งกว่าที่ทุกคนคิดไว้มากนะคะแล้วก็ ปกป้องตัวเองให้ดีอย่าให้สิ่งไม่ดีมาฉุดกระชากหม่ำออกไปจาก ออกไปจากสิ่งที่ดีนะคะเอาตัวเองออกมาจากสิ่งที่ไม่ดีซะคิดว่าหม่ำจะต้องไปไปไกลไม่แพ้คนอื่นแน่นอนค่ะ นะสำหรับคนต่อไปก็จะเป็นจักริดนะคะ จักริดเนี่ย จริงๆแล้วบ่นก่อนเลยเนาะขาดโรงเรียนบ่อย นะคะถ้าครูแต้วจะให้จักริดเป็นสีอะไรสักสีหนึ่ง ครูแต้วอยากให้เป็นสี สีเหลือง นะคะสีเหลือง สีเหลืองที่สดใสอ่ะเพราะว่าจริงๆอ่ะรอยยิ้มจักริดอ่ะมันสดใสครูชอบแอบถ่ายตอนเธอเด็กๆนะคะเวลาเธอไปได้ไปงมหอยเนี่ยเธอมีความสุขมากเลย นะคะครูเห็นเธอแล้วครูอยากกลายเป็นเด็กอีกรอบนึงนะคะครูเห็นเธอร่าเริงแล้วครูอยากเป็นเด็กอีกรอบนึง รอยยิ้มของเธอมันสดใสมากต่างจากสีเสื้อเธอแบบชัดเจนเลย แล้วครูเห็นแล้วครูรู้สึกว่า เออครูอยากให้เสื้อมันมันมันสดใสเหมือนกับรอยยิ้มเธอนะคะถึงแม้ว่าเธอจะเป็นคน เขาเรียกอะไรจะจะเป็นคนชอบรกๆเหมือนกันนะนะจริงๆเธอมีความเหมือนครูแต้วมากเลยนะเธอวางของรกๆเหมือนครูเลยแต่แค่ว่าครูก็เดินย้อนกลับไปเก็บจักริดก็เหมือนกันนะคะต้องปรับปรุงนะคะในสิ่งที่มันอาจจะยังไม่ได้ดีนะคะ อาจจะความขี้เกียจที่มีอยู่ในตัวเดี๋ยวโตขึ้นจักริดจะต้องดีขึ้นเองเนาะจักริดเป็นสีเหลืองที่สดใสนะคะหวังว่าจักริดจะพาตัวเองออกไปจาก ไม่มีไม่เอางี้ดีกว่าพาตัวเองออกไปจากจุดที่ที่จักริดอยู่ตอนนี้นะคะไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะแต่พาตัวเองไปในที่ที่อบอุ่นแล้วก็พาตัวเองไปในที่ที่สดใสกว่านี้นะคะด้วยด้วยการใช้ความรู้ด้วยการใช้การศึกษานำทางหวังว่าจักริดจะประสบความสำเร็จและขออวยพรให้จักริดปลอดภัยกับพยานอันตรายอันตรายที่จะเข้ามาทำร้ายจักริดทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นคนรอบข้างหรืออะไรก็ตามที่เป็นพิษขอให้จักริดเนี่ย เป็นเขาเรียกว่าเป็นอะไรอ่ะเป็นใบไม้ที่มันปลิวไปโดยที่ไม่ต้องสนใจว่าตรงนั้นจะเป็นควันหรือจะเป็นกลิ่นเหม็นหรืออะไรอ่ะให้บินไปที่สูงๆเลย สำหรับหญิงนะคะเขาเนี่ยเหมือนสีฟ้า เนาะสีฟ้าเหมือนท้องฟ้าเลยนะคะ เหมือนท้องฟ้านะไม่ได้เหมือนน้ำในทะเลเพราะว่าท้องฟ้าเนี่ย มันนิ่ง มันมีแต่ก้อนเมฆนะคะมันนิ่งแล้วมันก็กว้างมากนะคะหญิงเป็นคนใจเย็นมากใจเย็นจนทุกคนบอกว่าเฉยเนาะตอบช้า นะคะ นะคะแต่ว่าครูก็เห็นพัฒนาการของหญิงนะคะ ก็คือ หญิงพยายามจะทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้นนะคะ หญิงพยายามจะปรับตัวเองให้ไวขึ้น แม้ว่าจะไม่ได้ไวเท่ากับเพื่อนๆคนอื่น แต่หญิงก็พยายามนะคะ เหมือนคนอื่นเขาเป็นกระต่ายอะแต่หญิงเป็นหอยทาก แต่หญิงก็ไม่ได้หยุดเดิน หญิงก็เดินไปเรื่อยๆ ตามวิถีของหญิงครูเต้าเนี่ยอยากจะได้ความใจเย็นของหญิงอะสักหญิงมีความความใจเย็นอยู่เต็มร้อยอะครูเต้าอาจจะมีความใจเย็นอยู่สักห้าอยากจะขอเพิ่มเติมจากหญิงสักสี่สิบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อยากจะดึงความใจเย็นของหญิงอะมาอยู่กับครูแต้วบ้าง เพราะว่าจริงๆครูแต้วก็รู้สึกว่าตัวเองเป็นคนใจร้อนเนาะทีนี้พอเห็นหญิงทำเนี่ย รู้สึกว่าเขาอินกับธรรมชาติอะคือเหมือนแบบว่าเขาชื่นชมกับธรรมชาติแล้วจริงๆถ้าเรามองอย่างตอนเนี้ยใบไม้บางใบมันก็พัดอยู่ ดอกไม้มันก็ขยับอยู่ คือหญิงจะรับรู้ได้ถึงตรงนั้น ซึ่งครูแต้วน่ะไม่มีทางรับรู้ได้เพราะว่าครูแต้วเดินไวเกินนะคะ ทีนี้ครูแต้วอยากชื่นชมหญิงมากเลยที่พยายามปรับปรุงตัวเองให้ดีขึ้นนะคะ ก็ตามเดินตามวิถีของหญิงนะลูกนะคะ ก็ครูแต้วเชื่อว่าหญิงอะยึดมั่นในสิ่งที่ดีอยู่แล้ว ต่อไปถ้าอยากทำอะไร เปิดโอกาสให้ตัวเองนะลูก เปิดใจให้กว้างๆ แล้วก็อยากทำอะไรอย่าไปกลัวลูกทำเลยนะคะ แล้วหวังว่าขออวยพรนะคะ ให้หญิงเนี่ยเอ่อประสบความสำเร็จนะคะ ในแบบวิถีของหญิงเช่นกัน หญิงอาจจะไม่ใช่คนที่พูดเก่ง แต่ว่าหญิงจะต้องประสบความสำเร็จในด้านหนึ่ง ความสำเร็จของคนเราไม่เท่ากันเนาะ ไม้บรรทัดของคนเราไม่เท่ากัน เพราะฉะนั้นว่าหวังว่าหญิงอ่ะจะต้องประสบความสำเร็จในวิถีของหญิงนะคะ ได้เอ่อสำหรับน้ำเพชรนะคะ ก็น่าจะเป็นสี เอาต้องเป็นซาลาเปาแหละนะ เพราะว่าทำให้คุณต้องแปลกใจนะคะ ข้างนอกเนี่ยเป็นสีครีมค่ะนะคะ สีแบบเหลืองอ่อนๆนะคะ แต่พอบีบไส้ออกมากลายเป็นสีส้มนะคะ ก็คือจริงๆแล้วอ่ะหน้าเขานิ่งมากเลย เขาดูอึมครึมเหมือนสีครามอะค่ะ แบบหน้านิ่ง แต่พอได้ทำความรู้จัก แล้วก็ได้อยู่ใกล้ๆ เห็นตอนที่เขาขำแล้วก็เห็นความสามารถที่เขาซ่อนเอาไว้เหมือนซาลาเปาที่ซ่อนไส้เอาไว้ข้างในอะแล้วพอบีออกมาเนี่ย Amazing มากเลย น้ำเพชรมีความสามารถมากกว่าที่ครูคิด มีความสามารถมากกว่าที่ครูคาดไว้นะคะ ภาษาไทยเนี่ย ข้อสอบภาษาไทยที่ครูติวไปอะนะคะ น้ำเพชรเขียนรู้เรื่องที่สุด แล้วก็ตอบได้แบบเป็นผู้ใหญ่ที่สุด พันหรือผู้อื่นยังไม่สามารถเขียนเป็นข้อความที่เหมือนกับมีหลักการนะคะ ได้แต่น้ำเพชรทำได้ ตรงเนี้ยเป็นความสามารถพิเศษที่ครูเต้ามองเห็นว่าน้ำเพชรจะต้องไปไกลแน่ ถ้าน้ำเพชรเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการเขียนการอ่านหรือเกี่ยวกับภาษาไทยเช่นวารสารหรืออะไรก็ตามหรืออักษรศาสตร์หรืออะไรก็ได้น้ำเพชรจะไม่รู้จักตอนที่ตอนนี้ที่ครูเต้าพูดวันหนึ่งเราจะเปิดคลิปย้อนดูก็ได้นะคะ ทีนี้น้ำเพชรเนี่ยมีมีความคิดที่สามารถวิเคราะห์ภาษาได้แตกฉานในเฉพาะวิชาภาษาไทยนะ ซึ่งมันทำให้ครูแต้วอ่ะอึ้งกับความสามารถของน้ำเพชรมาก แต่แค่น้ำเพชรอ่ะยังกลัว เพราะฉะนั้นสิ่งที่ครูแต้วอยากบอกคืออย่ากลัว อย่ากังวล มันจะผิดก็ผิด มันจะแพ้ก็แพ้ ถ้าแข่งแล้วมันพลาดก็ช่างมัน แต่ว่าลองทำให้สุดความสามารถก่อน งัดออกมานะคะ แล้วก็ เอ่อยิ้มแย้มบ้างลูกร่าเริงไม่ต้องกังวลไม่ต้องเครียดกับเรื่องอะไรทั้งสิ้นนะคะอะไรที่มันจะมากระทบจิตใจก็ขอให้เราเป็นก้อนเมฆแล้วก็ลอยผ่านไปเลยนะคะเหมือนซาลาเปาลาวาไส้ลาวาทะลักนะคะที่เซเว่นนะคะไป search ดูนะว่าตัวเองเหมือนอันนั้นอ่ะมันเหมือนปุยๆแบบเนี้ยแบบนุ่มๆอ่ะแล้วก็พอบีบออกมามันจะกลายเป็นสีส้มนะคะแล้วอร่อยมากเลยนะคะน้ำเพชรก็เหมือนอย่างนั้นแหละลูกนะคะก็กลายเป็นว่าน้ำเพชรก็เป็นสีครีมกับสีส้ม สองสี นะคะคุณชอบสองใจไปแล้วนะอ่านะคะก็ ขอจบเท่านี้ค่ะ
อยากจะขอบคุณคุณครูแต้วค่ะที่คอยสั่งสอนและให้คำอธิบายต่างๆที่ยังไม่เข้าใจค่ะ และอยากจะขอให้คุณครูแต้วมีความสุขและก็ เอ่อทำงานผ่านไปด้วยดีค่ะ
ก็ขอขอบคุณครูแต้วมากครับที่คอยสอนคอยเตือนผมมาตลอดครับ ก็ผมได้อยู่กับครูแต้วมาทั้งสองปีครับ ก็มีความสุขมากๆครับ ได้ความรู้ เยอะเลยครับ ก็ไว้เจอกัน
หนูอยากบอกกับคุณครูแต้วว่า หนูขอโทษที่เคยทำให้คุณครูแต้วโกรธหรือว่าไม่พอใจ เออ แล้วก็
มีโพย
แล้วก็ขอให้คุณครูสุขภาพแข็งแรง มีความสุขเยอะๆแล้วก็ขอบคุณที่เคยสอนหนูมา คอยสอนอ่านสอนเขียน แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณคุณครูแต้วที่สอนมาหลายอย่างและขอให้ครูแต้วมีสุขภาพแข็งแรง
หมดยัง หมดแล้วคือ <laughs> โอเค
ขอขอบคุณครูแต้วนะครับ ที่ทำให้ผมอ่านหนังสือได้ครับ
พูดเลยลูก
ครับ
พูดได้อีก
แล้วก็ บางครั้งผมอาจจะดื้อนะครับ
อืมกั้นไว้กั้นไว้ไม่ค่อยพูด <laughs> พูดอะไรลูกพระเจ้าฟังอยู่
ขอขอบคุณครูแต้วนะครับ ที่เปลี่ยนแปลงชีวิตผม ตอนป .ห้า ผมอาจจะดื้อนะครับ
ครับ
จบครับ
ตอนที่ผมอยู่ป .หก แรกๆผม ดื้อหลัง
ผมดื้อ
หลังจากที่อยู่ เออหลังจากที่อยู่ป .หก มาได้สองสามวัน คุณครูแต้ว เลย ผมก็เลยจะขอบคุณครูแต้วว่าเออ ผมผมขอบคุณที่ครูแต้วสอนผมมาถึงทุกวันนี้ครับ
ครับ
แล้วก็ ขอบคุณที่ครูแต้ว มีน้ำใจกับผมครับ
สวัสดีค่ะนักเรียน ตอนนี้เราก็กำลัง เตรียมงานนะคะ ตอนวันนี้ตอนนี้เวลา หกโมงสิบแปดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีวันที่ยี่สิบเดือนมีนาคม เรากำลังเตรียมงานปัจฉิมของนักเรียนชั้นป .หก อยู่ คือครูแฮมนี่อดข้าวอดน้ำ
นี่นะคะเราจะมีมีอะไรนะ
อ๋อ มีอะไรนะ standee standee อ่า
standee standee นะเราจะเป็นแบบนี้ทำอยู่ถ่ายลงไปซิว่าใครทำอยู่ข้างล่าง
ใช่แล้วก็จะมีตอนนี้เราก็จะมีคนรับใช้หนึ่งคนรับใช้สองนะลูกก็คือนี่ก็จะเตรียมงาน
กำลัง ศิลปะ
นี่เป็นไงคะอันนี้เบื้องหลังการจัดงานนี่อันนี้ก็
เพื่อนนักเรียนที่น่ารัก
นะคะ
คุณน้าถึงขนาดปากเบี้ยวไปแล้ว
ใช่คือครูทุกคนเนี่ยเตรียมงานวันนี้วันนี้ครูเต้าก็ บนหน้าไม่มีอะไรเหนือเครื่องแต่งหน้าแล้ว
ปากตอนนี้ไหม
เนี่ยที่น้ำส่ง
หวังว่านักเรียนคงจะชอบทุกสิ่งทุกอย่างที่ครูจัดให้นะคะ
ใช่
ทำดำๆ